ครับก็สวัสดีนะครับพี่ พี เอฟ ซี ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ของเก่านะครับ เอฟ ซี ของเก่าเอาราคาไม่แพง วันนี้เอาราคาเดียวนะครับ องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เอาราคาเดียวทุกองค์ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เอาไม่แพง น่ารักทุกองค์นะครับ นิยม น่ารัก น่ารักดีนะครับ หล่อล่ำนิยมปีมือลอง หน้านี้พิมพ์นี้ท่านใดชอบนะครับ พาเขาหล่อล่ำบึกนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ นะดูเจาะได้ขนาดนี้เลยนะครับ นะขออภัยนะฮะ หลุดมือ นะ ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่านะครับ หลวงพ่อไป เหรียญรูปไข่ ไม่แพงนะครับ หลักพัน นะท่านใดเดี๋ยวแหมปิดสามแถมหนึ่งดีไหมนะ เอฟ ซี <laughs> องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะ ปิดสามแถมหนึ่ง นะสามแถมหนึ่ง พระผงของขวัญ เหมาได้มานะครับ เหลืออยู่ ไม่รู้อยู่ไหนหมดนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ผมองค์เดียวละ ได้เนื้อเดิมๆนะครับ เหมาได้มา เจ็ดแปด องค์ เหลืออยู่องค์เดียว วันนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาท พระปิดตาเก่า ไม่รู้ที่ ไม่รู้ว่าที่ไหน เคยเปิดไว้แพง พระปิดตาผมไม่รู้ว่าที่ไหนอ่ะ เก่านะ ต่อมาเป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเงิน แปะยิ้มนะครับ ยิ้มมหาอำนาจ นะมีโค้ดด้วยนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มกรุวัดขวาง อันนี้ ผิวอาจจะลงกุมานะ เป็นไปได้นะครับ ลงกรุวัดขวาง หล่อล้ำบึกนะครับ แท้ดูง่ายนะ พิมพ์นี้ น่ารักมากนะครับ ท่านใดชื่นชอบต่อรองราคาได้นะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ โอ้โห นะครับ เอฟ ซี ดูนะ ความเก่า ไม่รู้ว่าเขาดูยังไงนะครับ ดูแค่หน้าชัดนะ ตัวหนังสือนะครับ เดิมๆ มีจานหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ต่อมาหลวงพ่อเงินนะ เห็น อ้วนดี ไม่รู้ว่าเผื่อจะมีใครชอบเนาะ ก็เอาไม่แพงนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปเดิน น่าจะไปเดินตลาดมิกนะ เดี๋ยวเผื่อได้ของอะไรก็เดี๋ยวอัปเดต กันให้ตอนเช้านะ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ฝาก นะครับ ตื่นมาด้วยนะ พรุ่งนี้เช้านะ น่าจะลงคลิปประมาณสัก แปดเก้าโมง นะ น่าจะเดินเสร็จประมาณ เก้าโมงนะครับ แล้วก็น่าจะลงคลิปประมาณ เก้าโมงนั่นแหละ นะ วันนี้ขอแพงหน่อยนะครับ พิมพ์ นิยมฐานสูง ไม่รู้เขาเรียกพิมพ์ บี หรือเปล่านะ นี่คู่พี่น้องเลยนะครับ เปิดองค์ละ สองพัน ขอองค์ละ สองพัน นะ ขอองค์ละ สองพัน คู่นี้เอา สามพัน จะแพงหน่อยนะครับ อ่ะ ให้ดูทีเดียวเลย ไม่ให้ดูแยก สวยงามนะครับ สวยทั้งคู่ นี่ก้นนะครับ โอ้โห สวยงามทั้งคู่นะครับ นี่ โอ้โห เก่าจริงนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ พระเขาแท้ดูง่ายนะ แต่แค่อีกเนื้อหนึ่งนะ แล้วก็คู่อีกคู่หนึ่ง โอ้โห สองพิมพ์สองสไตล์นะครับ นี่ไม่รู้ว่าเขาคนละหน้าหรือเปล่า หรือหน้าเดียวกันนะ ไม่รู้นะครับ ท่านใดชอบนะครับ คู่นี้เอา สามพันห้าร้อย บาท นะ คู่นี้แบ่งปันเลยเนี่ย สามพันห้าร้อย ห้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดชื่นชอบองค์ไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ